พฤหัสนะคะถัดมาวันศุกร์กันบ้างนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์ในรอบสัปดาห์นี้ดวงชะตานะคะนางไพ่ยิปซีเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราฟังจากอาจารย์มายิกเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ค่ะสี่
ดาวศุกร์นี่เป็นดาวความสวยความงามนะ ครับเอามาดูซิ
ค่ะ
คนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้อารมณ์ความสุนทรีความสวยความงามจะบังเกิดขึ้นไหมโอ้โหมีไพ่ความรักเกิดขึ้นซะด้วยน่าสนใจนะครับ
อืม ค่ะ
คนที่เกิดวันศุกร์นะครับเอาเรื่องไม่ดีก่อนแล้วกันนะครับเรื่องเงินทองครับถือว่าสัปดาห์นี้ก็เรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะเงินฝืดสะดุดติดขัดนะครับหมุนเงินไม่ค่อยคล่องเพราะมีไพ่2เหรียญกลับหัวนะครับและอีกด้านหนึ่งที่อยากจะเตือนเอาไว้เลยมีเกณฑ์การมีปัญหามีเรียกว่ามีศัตรูแล้วกันพูดตรงๆแล้วกันนะเป็นผู้หญิงครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวท่านเป็นผู้หญิงค่อนข้างจะผิวค่อนข้างจะสองสีถึงคล้ำ จะเข้ามามีปัญหาจุกจิกแน่ๆกับตัวท่านนะเพราะเปลี่ยนไพ่2ใบนี้ถ้าเกิดอ่านคู่กันจะหมายถึงว่าศัตรูแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องดีก็มีอยู่นะครับเมื่อท่านมีปัญหาอะไรนะครับปรึกษาเพศตรงข้ามเอาไว้รวมถึงสัปดาห์นี้คนรักคนใกล้ชิดกัลยาณมิตรเนี่ยจะเข้ามาเกื้อกูลตัวท่านและที่สำคัญสัปดาห์นี้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์ศุกร์ก็คือความรักนั่นเองสัปดาห์นี้ถ้าเกิดตัวของท่านเกิดไม่มีแฟนอะไรมีเกณฑ์การปิ๊งปิ๊งปังปังกับคนรอบๆข้างได้อย่างง่ายๆด้วยเพราะมีไพ่2ถ้วยเกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นคู่ชีวิตนะมันจะเป็นเพียงแค่ปิ๊งปิ๊งปังปังเพราะว่าองค์ประกอบรอบๆนี่มันยังไม่สวยมากๆนะอีกด้านหนึ่งไพ่2ถ้วยถ้าเกิดไม่ตีเรื่องของความรักจะหมายถึงว่าลูกค้าหรือว่าคู่ค้าจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการงานของท่านนะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์นี้ศัตรูแท้จริงคือผู้หญิงผิวสองสีค่อนข้างจะคล้ำระมัดระวังเอาไว้นะครับย้ำนะครับ
อืม ค่ะเริ่มกังวลแล้วอาจารย์หนูเองก็เกิดวันศุกร์
กังวลแล้ว เห็นไหมนะครับ
<laughs> ค่ะ <laughs> นะเดี๋ยวลองสังเกตดูหน่อยนะคะคุณผู้ชมนะคะเอาละ